เราก็ใช้แนวคิดเดียวกันกับห้องเมื่อสักครู่นะครับก็คือใช้กระจกบานเลื่อนแบบใสที่เราแถมให้ลูกค้า
ครับ อือฮึ ครับ
ก็ทำให้ห้องดูโปร่งแต่ว่าก็มีความเป็นส่วนตัว
อือฮึ ก็คือคำนึงถึงการใช้งานจริงๆว่า
ใช่
ตัวเราเนี่ยชอบแบบไหนหรือว่าใช้งานแบบไหนแล้วสะดวกประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นในส่วนแรกเลยส่วนห้องรับแขกนะครับเดี๋ยวส่วนต่อไปที่เราจะเข้าไปดูก็คือห้องนอนนั่นเองห้องนอนของห้องนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้างครับพี่โย
ก็ ห้องเนี้ยห้องมุมเนี้ยนะฮะก็จะมีเสาที่ยื่นออกมานิดนึงผมก็แก้ปัญหาด้วยการที่ทำเป็นช่อง
ครับ อือฮึ ครับ
ซึ่งวางเตียงคู่ก็จะพอดี
อ่าฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าการแก้ปัญหาที่มีเสายื่นเข้ามาเนี่ยเขาแก้ยังไงนะครับแล้วสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของห้องนอนแล้วนะครับเรียกได้ว่าการตกแต่งเนี่ยสวยงามและก็ลงตัวมากๆเลยแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราเริ่มจากตรงการแก้ปัญหาเรื่องเสาที่ยื่นเข้ามานะครับอย่างที่พี่โยได้บอกไว้ตอนแรกตรงนี้เราแก้ด้วยวิธีการยังไงบ้างครับพี่โย
เราก็เจาะเป็นช่องหัวเตียงนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถเราก็เพิ่มลูกเล่นเป็นไฟ2แบบ
อือฮึ ครับ
เป็น ไฟที่ไว้อ่านหนังสือด้วย
สำหรับอ่านหนังสือหนึ่งดวงแล้วก็
ใช่แล้วอีกไฟหนึ่งก็อาจจะเป็นสำหรับเพิ่มมูด
อือฮึ
เป็น ambient light อะครับ
คือเหมือนมีแสงแบบลำไรลำ
แสงใช่
นะครับอยู่ตรงด้านหัวเตียงนั่นเอง
ลอดออกมาครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบสำหรับการแก้ปัญหา สำหรับห้องหรือว่าบ้านต่างๆที่แบบมีเสายื่นเข้ามานะครับก็ทำเป็นซุ้มหรือเป็นช่องตรงหัวเตียง
ใช่ ครับ
คือในส่วนของเตียงเนี่ยคืออันนี้เป็น built-in หรือว่าลอยตัวครับพี่
เป็นลอยตัวครับจะเป็นของทาง SB เหมือนกันแต่ว่าคือทั้งสองห้องเนี่ยเราสามารถเลือกเป็นเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่ได้หมด
โอ้ นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของเตียงคู่เป็นการตกแต่งให้ดูนะครับแล้วก็จะมีรูปแบบสวยงามส่วนด้านขวามือครับพี่โยตรงนี้คืออันนี้เป็นวอลเปเปอร์เลยหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นเตียง ใช่ครับเป็นวอลเปเปอร์แต่ว่าอันนี้เป็นคือตกแต่งให้ดูเฉย
ครับเป็นแนวทางเป็นไอเดียนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือจะเป็นการทาสี
ใช่ จะเป็น wall แต่จะเป็นเหมือนทั้งห้องเลย
อ๋อคือเป็น wall มาตรฐานที่ทางโครงการให้
ใช่เป็น wall มาตรฐาน
นะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่แบบแต่งโชว์
ใช่เผื่อลูกค้าอาจจะไม่ชอบอาจจะเปลี่ยน wall เอง
ครับผมแล้วอย่างเฟอร์นิเจอร์อย่างตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตรงชั้นวางทีวีเนี่ยครับผมตรงนี้เป็นไง
ก็ตู้เสื้อผ้าเราจะแถมให้เป็นแบบนี้เลยแต่ว่าชั้นวางทีวีนี้เป็นสินค้าเป็นของตกแต่งเฉยๆใช่
ครับ ของตกแต่งเพิ่มเติมให้ดูนะครับอันนี้เป็น built-in หรือว่ายังไง
เป็นรอยตัวของ SB เหมือนกันใช่ครับ
ลอยตัว แต่ว่าคือเรายึดติดกับผนังไปเลย
แต่ใช่ยึดติดครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่ง
ก็สามารถวางหนังสือ
ครับ
ของอะไรของใช้จุกจิกหรือว่าทีวีก็ได้
อือฮึ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์นะครับสำหรับการออกแบบหรือว่าตกแต่งในห้องนอนจริงๆแล้วการตกแต่งในห้องนอนนี่จำเป็นที่เราจะต้องเอาเฟอร์นิเจอร์หรือของอะไรเข้ามาไว้เยอะไหมครับผม
ครับ อ๋อไม่จริงๆผมไม่แนะนำนะเพราะว่าห้องนอนเหมือนเป็นห้องที่เราแบบควรจะรู้สึกพักผ่อน
ครับ ครับ
ถ้าของดูแน่นหรือดูเยอะเกินไปเราก็จะรู้สึกไม่สบาย
อือฮึ ก็คือพยายามทำให้แบบดูโปร่งดูกว้าง
ใช่ น้อยชิ้น
นะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำแนะนำดีๆนะครับจากพี่โยนั่นเองเดี๋ยวส่วนต่อไปเราจะไปดูในส่วนพื้นที่ของห้องครัวและก็ห้องน้ำกันต่อดีกว่าว่าห้องครัวและห้องน้ำของห้องนี้นะครับเขาจะมีรูปแบบการตกแต่งยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ ครับผมตอนนี้ปิงกับพี่โยนะครับก็อยู่ในพื้นที่ส่วนของห้องครัวแล้วแต่ว่าก่อนที่เราจะพูดถึงการตกแต่งในส่วนของห้องครัวเดี๋ยวถามพี่โยนิดนึงว่า ประตูบานเลื่อนกระจกเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษอะไรบ้างครับผมตรงนี้กันเสียงกันอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ครับก็จะเป็นกั้นระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องครัวเพื่อจะได้เวลาเตรียมอาหารกลิ่นและควันหรือว่าความร้อนอะไรเงี้ยจะไม่ได้เข้าไปห้องนั่งเล่น
ครับผม ครับ ครับผม คือไม่เข้าไปข้างในแล้วก็เก็บเสียงด้วย
ใช่ครับ ใช่
นี่นะครับอันนี้เป็นกระจกเขียวเลย
ครับ
เกิดจากแสงนี่นะครับผมแล้วก็อย่างในส่วนของประตูด้านหน้าเนี่ยทางเข้าปิงเห็นว่ามันมีขนาดแบบใหญ่มากเป็นพิเศษเลยตรงนี้คือ
ใช่มันเป็นขนาด
ไซส์พิเศษ
ใช่ครับ
สำหรับแบบคนที่แบบใช้วีลแชร์อะไรประมาณนี้
ตัวใหญ่ ใช่ก็อาจจะตัวใหญ่หรือใช้วีลแชร์ก็สามารถเข้าออกได้สะดวก
อันนี้คือถือว่าเป็นข้อพิเศษเลย
ครับ
สำหรับที่ The Idol
ครับ
นะครับทีนี้เราวกมาพูดถึงการตกแต่งในส่วนของห้องครัวบ้างดีกว่าว่าการตกแต่งที่พี่โยได้ออกแบบไว้เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับผม
ก็เราจะเน้น จริงๆครัวนี้ก็จะเป็นของทาง
ครับ
SB นะฮะ
ครับ
แล้วแต่ว่าอันนี้จะตกแต่งเพิ่มพิเศษ เพื่อโชว์เฉยๆแต่ว่าจริงๆใช่เรื่องโมเสก
เป็น กระเบื้องโมเสก ครับ
เพื่อวาง ของใช้ในครัวนิดหน่อยแล้วก็แก้วอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยแต่จริงๆคือที่เราให้ก็คือจะเป็นเคาน์เตอร์
ใช่ เฉพาะเคาน์เตอร์
แล้วส่วนด้านบนนี้นะครับตรงผนังก็คือเป็นการออกแบบตกแต่งเพื่อเป็นแนวทางให้กับลูกค้าที่สนใจนะครับแล้วส่วนพื้นที่ด้านหน้าก็คือจะเป็นของส่วนระเบียง
ลูกค้า ใช่ครับ
คือทุกห้องนี้ระเบียงคือจะหันไปทางด้านเดียวกันหมดเลยหรือเปล่าครับหรือว่า
เออ
แล้วแต่มุม
แล้วแต่มุมครับ
นะครับ
แล้วแต่อาคารแล้วแต่มุม ครับ
ก็จะเป็นพื้นที่ซักล้างหรือว่าตากผ้าอะไรประมาณนั้น
ใช่ก็สามารถวางเครื่องซักผ้าหรือเครื่องอบผ้าได้เพราะเราจะมีก๊อกต่อให้
ครับ นะครับก็อันนี้เป็นพื้นที่สำหรับคนที่แบบชื่นชอบการทำอาหารเดี๋ยวด้านหลังนี่ ส่วนต่อมาครับเดี๋ยวให้พี่โยพูดถึงนี้ว่าการออกแบบหรือว่าการตกแต่งภายในห้องน้ำเนี่ยมีอะไรแบบที่ต่างจากห้องเมื่อกี้บ้าง
ก็จริงๆจะเหมือนกันนะฮะแต่ว่าต่างกันที่ลูกเล่นหลัง
ครับ ลูกเล่น
ชักโครกนิดนึง
ครับ
ที่เราจะพยายามให้มันดูแบบดู มีดูหรูหราขึ้นมาหน่อยครับโดยเลือกกระเบื้อง
ครับ อย่างห้องเมื่อกี้จะแบบว่าออกแนวสีสันสดใส
ใช่ครับ
นะครับอันนี้จะแบบออกแนวหรูหราแบบโทนแบบเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับ
ครับเรียบ ครับ
ก็แบ่งเป็น2โซนเหมือนกันเปียกแล้วก็แห้งนั่นเองนะครับก็จบแล้วสำหรับห้องนี้นะครับ
แล้วก็แห้งครับ
Type B นะครับขนาดพื้นที่ใช้สอย37ตารางเมตรด้วยกันนะครับก็รูปแบบการตกแต่งที่พี่โยได้ออกแบบไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องรับแขกห้องนอนหรือว่าห้องครัวเองนะครับก็เรียกได้ว่ามีแนวทางที่แบบเฉพาะตัวแล้วก็ลงตัวมากๆเลยทีเดียวสุดท้ายนี้ครับพี่โยก่อนที่จะขอบคุณกับพี่โยเนี่ยพี่โยมีอะไรอยากจะฝากกับคุณผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับในเรื่องของการออกแบบหรือว่าตกแต่งบ้างครับผม
ครับ ก็ การออกแบบหรือตกแต่งเนี้ยเราก็จะเน้นที่ว่าเรา มีลักษณะแบบชอบใช้ชีวิตประจำวันเป็นยังไงเราก็พยายามออกแบบให้ตอบโจทย์
ครับ อืม
เพื่อที่ว่า เราสามารถใช้มันได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ
ครับผม แล้วในส่วนของทางโครงการ The Idol เนี่ยครับตรงนี้มีแบบโปรโมชั่นหรือว่ามีอะไรแบบพิเศษพิเศษให้กับลูกค้าที่แบบสนใจบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลือกหลายหลายโปรโมชั่นเลยนะฮะแต่ว่ารบกวนเข้ามาติดต่อทางสำนักงานขายดีกว่าเพื่อให้น้องๆได้แนะนำแล้วก็พาชมห้องตัวอย่างแล้วก็
ครับ อืม ครับผม ครับผมก็
บอกถึงข้อดีของ The Idol
ก็มาพูดคุยกันนะครับว่าสนใจห้องไทป์ไหนนะครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นหรือว่าของแถมอะไรให้บ้างก็มาพูดคุยได้ที่สำนักงานขายตั้งอยู่หลังห้างแหลมทองบางแสนนั่นเองนะครับผมก็ยังไงใครที่สนใจก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับส่วนวันนี้ปิงต้องขอขอบคุณพี่โยมากเลยนะครับที่สละเวลามาพูดคุยแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการตกแต่งคอนโดสวยๆในวันนี้นะครับขอบพระคุณครับ
ใช่ ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับปิงจะพาไปที่กันยงสาขาพัทยานะครับเราจะไปดูเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านสวยๆนะครับว่าวันนี้จะมีอะไรน่าสนใจเอามาตกแต่งบ้านไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่าครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูสินค้าที่เป็นของตกแต่งบ้านนะครับแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นนะครับเราจะมีความสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่เอกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่นะครับก็คือสินค้าที่ปิงบอกว่าเป็นสินค้าตกแต่งบ้านนะครับให้มีความสวยงามนั่นก็คือกระเบื้องโมเสกนั่นเองเดี๋ยวถามพี่เอนิดนึงว่ากระเบื้องโมเสกเนี่ยคือผลิตมาจากวัสดุอะไรบ้างครับผม
ปกติทั่วไปแล้วกระเบื้องโมเสสของเราก็จะผลิตจากแก้วจากเซรามิกนะคะแต่ตัวนี้จะเป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะ
ครับ ครับ นี่เลย
ใช่ค่ะ ผลิตจากเรซินค่ะ ขึ้นรูปด้วย
คือเขาจะมีแบบ
มีแบบขึ้นรูปค่ะ
ครับ
แล้วก็ลงสีด้วยมือเป็นงาน handmade ค่ะ
งาน handmade นี่นะครับคือสีสันต่างๆนี่คือเป็นการทำมือทั้งหมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำมือทั้งหมดค่ะ
นี่นะครับก็คือจะมีหลากหลายลวดลายในส่วนของที่เป็นแบบ
ค่ะ
แก้วก็คือจะเป็นรูปแบบปกติที่เราเห็นกันทั่วไปนั่นเองนะครับแล้วคุณสมบัติหรือว่าความแตกต่างระหว่างเรซินกับแก้วเนี่ยมันคืออะไรครับผม
ใช่ค่ะ เรซินมันก็จะมีความคงทนมากกว่า
ครับ
ปกติแก้วมันก็จะแตกง่ายกว่า
อือฮึ
แล้วก็จะปูพื้นไม่ได้ จะปูปกตกแต่งผนังได้อย่างเดียวค่ะ
อ๋อ นะครับผมแล้วที่
ในส่วนของตัวนี้มันจะปูสำหรับภายในนะคะ
อือฮึ
ไม่สามารถปูภายนอกได้
คืออันนี้ภายในอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับผมและนี่นะครับก็คือเป็นหน้าตาของกระเบื้องโมเสก1แผ่นนั่นเองนะครับความ
ค่ะ ความขนาดจะอยู่ที่
ขนาดเท่าไหร่ครับผม
30 เซนคูณ30 เซนค่ะ
30 คูณ30นะครับ
ค่ะ
แล้วเวลาติดตั้งครับพี่เอ๋คือเราแปะไปทั้งแผ่นเลยหรือว่ายังไง
ถ้าเกิดว่าจะตกแต่งทั้งผนังก็คือแปะได้ทั้งแผ่นเลยแต่ถ้าจะเล่นลวดลายเป็นกุยเชิงก็ตัดครึ่งได้ค่ะแล้วก็วิ่งรอบห้อง
ครับ อือฮึ ครับผม ก็คือ สลับกับลวดลายอื่นก็ได้
ได้ค่ะสลับกับกระเบื้องทั่วไปได้ค่ะ
นะครับ อือฮึแล้วทีนี้เวลาเราติดตั้งเนี่ยเราต้องเตรียมพื้นผิวยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ติดเหมือนกระเบื้องทั่วไปเลยค่ะ
อือฮึ
ติดเหมือนกระเบื้องโมเสสทั่วไปค่ะ
ใช้เป็นกาวใช่ไหมครับ
ตัวนี้ใช้เป็นกาวก็ได้หรือว่าใช้เป็น ปูนกาวก็ได้
อือฮึ
ค่ะ
ก็การติดตั้งง่ายนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
ในเรื่องของการดูแลรักษาเนี่ยมีอะไรที่แบบต้องเป็นพิเศษไหมครับผม
อ๋อตัวนี้ดูแลง่ายค่ะใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดก็ออกแล้วค่ะ
อือฮึ นะครับผม
แต่ว่าจะเหมาะสำหรับภายในนะคะ
อือฮึ นะครับก็สวยงามแล้วก็คงทนด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของตกแต่งบ้านนะครับที่มีความสวยงามนั่นเองยังไงใครที่สนใจก็ลองแวะมาชมได้ที่กันยงสาขาชลบุรีแล้วก็พัทยานั่นเองนะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวปิงต้องขอขอบคุณพี่เอ๋มากๆเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
โอกาสขยายความสำเร็จของคุณมาถึงแล้วสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีความประสงค์ในการลงโฆษณา ประชาสัมพันธ์ โครงการหมู่บ้าน บ้านจัดสรร บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์หรือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อื่นๆ ผ่านทางเคเบิลทีวีแสนสุขวิชั่นเพื่อความสำเร็จทางการตลาด และเพิ่มพูนรายได้ให้กับธุรกิจของคุณ ติดต่อขอรับรายละเอียดเพื่อลงโฆษณาได้ที่ บริษัทแสนสุขวิชั่นจำกัดโทรศัพท์ 038-765-184-6 www.chonburimedia.com หรือติดต่อ 089-897-6432
มิ้น ไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
รู้ว่าท้องก็ชิ่ง พี่พิสูจน์มาแล้ว แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เรื่องเพศ คิดให้เยอะมองให้ยาว
เรื่องน่ารู้
ตอนนี้ลมหนาวก็โชยมาแล้วนะครับกลิ่นและสีสันของดอกไม้นานาชนิดนะครับก็บ่งบอกถึงฤดูกาลได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวและช่วงเรื่องน่ารู้นะครับปิงก็มีดอกไม้สำหรับหน้าหนาวเนี่ยมาฝากกันส่วนจะมีดอกไม้อะไรที่แบบว่าสวยงามและน่าสนใจบ้างไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ
พันไม้หน้าหนาวมีดังนี้ค่ะ กระเทียมเถาเป็นพันไม้ที่มีต้นกำเนิดอยู่ที่เม็กซิโกถึงบราซิล ดอกสีชมพูหวานจะบานอยู่ประมาณ1อาทิตย์ก็จะค่อยๆแก่ลงเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เราต้องคอยตัดทิ้งเพื่อกิ่งใหม่ ดอกใหม่จะได้งอกงามมาแทนที่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดลมหนาวค่ะ พวงครามเป็นพันไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบอเมริกากลางและหมู่เกาะแถบทะเลแคริบเบียน แต่ละดอกมี2โทนสี ในและนอก ดอกเป็นช่อๆ มักจะออกดอกในช่วงต้นเดือนธันวาคม หากปีไหนหนาวเย็น พวงครามจะออกดอกบ่อย ดกและบานติดอยู่กับก้านกิ่งนานหลายวันค่ะ ดอกหมวกจีน หรือดอกเรดามีถิ่นกำเนิดที่เทือกเขาหิมาลัย ลักษณะดอกเป็นรูปวงกลมคล้ายหมวก หรือคล้ายแตรขนาดเล็ก สีแดงสด เป็นไม้พุ่มกิ่งเลื้อย ต้องคอยดูแล เพราะอาจจะเลื้อยจนทำให้ดูรก แต่พอหน้าหนาวมาถึงแต่ละกิ่งก้านก็จะแข่งกันออกดอกสีแดงสด จนดูเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ สร้อยสุมาลี หรือช่อมารี หรือกุมาริกา มีถิ่นกำเนิดในบ้านเราและแถบอินโดจีน ดอกจะมีขนาดเล็กมากเท่าหัวเข็มหมุดเล็กๆ ปลายกลีบดอกไม่บาน ยามให้ดอกจะผลิเป็นสีขาวเป็นช่อช่อ ช่อใหญ่ๆ ขาวๆ บานทั่วต้น จะให้กลิ่นอ่อนๆตอนสาย แต่พอตกกลางคืน กลิ่นจะหอมแรงขึ้นค่ะ ฮิรัญญิกา มีต้นกำเนิดแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้ดอกสีขาวขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 8 เซนติเมตร บางตำราบอกว่าให้ดอกตลอดปี แต่ส่วนใหญ่จะให้ดอกชุกเป็นพิเศษในช่วงหน้าหนาว ดอกจะบานกระจายทั่วต้น พร้อมส่งกลิ่นหอมอ่อนค่ะ พวงแสด เป็นกลุ่มเดียวกับกระเทียมเถา มีถิ่นกำเนิดแถบบราซิล ปารากวัย โบลิเวีย เป็นพันไม้เลื้อยที่ให้ดอกเป็นช่อสีแสดสด ลักษณะดอกเป็นรูปแตร จะบานในช่วงกลางหรือปลายฤดูหนาวค่ะ เครือออน หรือพวงประดิษฐ์ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในพม่าและเมืองไทยบ้านเรานี่เอง เป็นพันไม้เลื้อยที่ส่งตัวเองและดอกออกไปไกลๆ พอเริ่มเข้าหน้าหนาวจะทิ้งใบหมดต้นก่อนออกดอกเป็นช่อ ดอกจะบานนานหลายวัน ให้สีชมพูสว่างหวาน กลีบดอกมี3กลีบ เป็นสีชมพูอมม่วง หรือสีขาวเงิน เกสรยื่นยาว ปลายสีชมพูเข้มเกือบแดง จะบานช่วงกลางฤดูหนาว บางที่จะบานจนสิ้นฤดูหนาวเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ยังมีดอกไม้อื่นๆ เช่น พวงโกเมน ชมนาท สแกวัน พวงหยก และอื่นๆอีกมากมาย ที่ผลิบานสร้างสีสันรับลมหนาวได้ไม่แพ้กันค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับการเลือกพันไม้หลากหลายชนิดในช่วงหน้าหนาวนั่นเองยังไงแล้วปิงก็อยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับลองนำเอาข้อมูลที่ได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับไปใช้เลือกต้นไม้สวยๆในช่วงหน้าหนาวก็แล้วกันครับ สำหรับรูปแบบการตกแต่งคอนโดสวยๆในวันนี้ที่ปิงพามาชมนะครับเรียกได้ว่ามีความสวยงามและก็ลงตัวมากๆเลยทีเดียวนะครับกับที่ The Idol Condominium นั่นเองหากคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดที่สนใจรูปแบบการตกแต่งคอนโดสวยๆอย่างนี้นะครับก็ลองนำเอาข้อมูลต่างๆที่ได้ไปเป็นแนวทางหรือว่าไปประยุกต์ให้เข้ากับบ้านของคุณดูกันละกันนะครับส่วนตอนนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ใจดีของเรากันยงโฮมสโตร์ The Room Condo กาดีซูและสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆของเราในวันนี้นะครับ The Idol Condominium สัปดาห์หน้ากลับมาเจอกับเรื่องราวการตกแต่งบ้านสวยๆดีๆได้ใหม่ในรายการบ้านแสนสุขวันนี้สวัสดีครับ